นี่ครับแบตของเดิมนะครับ ผมกำลังถอดออกนี่ ผมขันออกแล้วนะครับ ขันฝาขันน็อตออกแล้วเนี่ย ผมจะถอดแล้วผมอาจจะแบตใหม่ใส่นะครับ เป็นใหม่ใส่นะครับ นี่ เพิ่งมาวานนี้แกะกล่องนะครับ ผมไปลองเครื่องนั้นแล้ว ตามที่ผมเว้านะครับ แบตสี่ลูกนี้ผมจะไปใส่เครื่องนั้น ที่จริงนะ คลิปท้ายสุดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้รอแบตนะครับ แต่ว่าจะเอาตัวนี้ลองซื่อๆ เอาแบตใหม่มาลองให้ดูซื่อนะครับ ว่ามันเป็นที่แบตอีหลีนะครับ โอเคครับ ผมขอเปลี่ยนก่อนเด้อ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาขี่ให้เบิ่งนะครับผม เปลี่ยนแบตเรียบร้อยแล้วครับ บาดนี้พู้นเด้อ แบตเก่านะครับ บาดนี้ใส่ไปแล้วนะครับ ผมลืมถ่ายให้เบิ่งนะครับ เปิดเบิ่งเลยนะครับ พี่น้อง ก็เห็นความแตกต่างอยู่ดอก เห็นว่าก็ดีนะครับ ไปลองโลดนะครับ ขี่ไปพุ้นละ ตำแหน่งเก่าเขาพุ้นละ กกโพธิ์พุ้นละ อยู่ทางอันนี้ อยู่ทางอันตลาดพุ้นละครับ ตลาดบ้านผมเด้นะครับ ตอนนี้ให้มันครบคันนั้นได้แล้วเด้อ คันนี้คันที่ 2 นะครับ อีกคันหนึ่งคันที่ 3 นะครับ แต่ว่าเอาแบตคันที่ 3 ใส่ลองนะครับ ส่วนแบตสองคันนี้กำลังตามมานะครับ กำลังสั่งอยู่นะครับ ไปนะ อุ้ย เห็นเด้อ ไปเฮา มือเดียวครับผม มือเดียวครับ มือเดียวครับผม โอ้ ตามข้างนอกเบรกก็บ่อยู่ โอ้ย พอดี จังหวะรถไฟพอดี เชื่อ คันนี้ซิ่งเว้ย ว้าย คันนี้ซิ่งคือกันนะครับ มาตำแหน่งเก่าพี่น้องเนี่ย โคโค่นี่ ตลาด ตลาด อยู่ตลาดนะครับผม เบรกบ่อยู่อีกแล้วบาดนี้คันนี้ เบรกมันอยู่ซ้ายมือนะครับผม กับทางขวานะครับ ลองไปครับ ขี่ได้จริงครับ ซ่อมได้จริง ขี่ได้จริงพี่น้อง บ่ได้ขี้ตั๋วพี่น้อง เอาซ่อมจริงๆ พี่น้อง ไปอยู่ครับ มือเดียวนี่ เบรกฝั่งนี้อยู่ ฝั่งนี้บ่อยู่ครับ โอ้ ได้การด้วยคันนี้ ได้การ ได้การคัน เอาเบรกบ่อยู่อีกบาดนี่ เบรกบ่อยู่ครับ เบรกบ่อยู่ โอ้ยเนาะ เข้าป่าเนาะ โอ้ โอ้ พุ่งดีแท้เนาะคันนี้วะ คันนี้พุ่งดีครับพี่น้อง เบรกฝั่งนี้เนี่ยมันบ่อยู่นี่ เบรกฝั่งนี้ แต่เบรกฝั่งนี้อยู่อยู่ แต่เอามือถือกล้องฝั่งนี้นะครับ มันก็เลยเบรกบ่อยู่นะครับ โอเค เอาเป็นว่ามันใช้ได้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดติดตามให้นำเนี่ย ในคันที่ 2 แล้วนะครับ ลองเปลี่ยนแบตเนี่ย เพื่อให้ได้รู้ว่ามันเกิดสาเหตุเกิดจากแบตนะครับผม โอเคครับพี่น้อง บัดนี้คันสุดท้ายนะครับ คันสีแดงนะครับ คลิปหน้าพี่น้อง คันสีแดงนะครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ